จุ๊ดจู๋พยากรณ์รวดเร็ว กระชับ ฉับไว จริงใจ ไม่หลอกลวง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 
มารับฟังข้อมูลจัดอันดับฝนตกหนักอันดับที่หนึ่งถึงอันดับที่สามตกหนักที่สุดจะเป็นจังหวัดท่านอำเภอท่านหรือไม่ห้ามพลาดคลิปนี้มีคำตอบค่ะแต่ก่อนจะไปรับฟังข้อมูลจัดอันดับฝนตกหนักมารับฟังข้อมูลสถานการณ์ภาพรวมฟ้าฝนของประเทศไทยกันก่อนค่ะวันนี้วันแรกตกหนักทั่วไทยจากเหนือถึงใต้ย้ำว่าทุกภาคประเทศไทยตอนบนเสียงฝนตกหนักถึงหนักมากบางพื้นที่ของภาคอีสานภาคเหนือจะมีฝนตกหนักตกแช่ตกนานโดยเฉพาะที่ภาคเหนือจะเริ่มตกในช่วงหลังเที่ยงวันนี้ส่วนภาคกลางค่ะจะเริ่มที่ช่วงบ่ายสามเป็นต้นไปและภาคอีสานค่ะจะเริ่มในช่วงเย็นๆค่ำๆนั่นเองให้เตรียมรับมือกันให้ดีฝนชุดนี้ค่ะจะเป็นฝนในช่วงของฤดูฝนวิกฤตจากร่องมรสุมพาดผ่านประเทศไทยประกอบกับมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ที่พัดปกคลุมมีกำลังแรงขึ้นส่งผลทำให้เกิดฝนตกหนักถึงหนักมากและมีการกระจายตัวทั่วทุกภาคตกแรงทุกจังหวัดเริ่มตั้งแต่วันนี้เป็นวันแรกตกหนักตกยาวจนถึงวันที่ยี่สิบเจ็ดพฤษภาคมค่ะถือเป็นช่วงที่หนักที่สุดในรอบนี้ย้ำอีกครั้งนะคะวันนี้เป็นต้นไปถึงยี่สิบเจ็ดพฤษภาคมหนักสุดในรอบนี้และที่สำคัญในรอบนี้ฝนจะแรงกว่าทุกครั้งที่ผ่านมาตกนานตกแช่หลายชั่วโมงค่ะช่วงต้นเดือนที่ผ่านมาพื้นที่ไหนที่ยังไม่ได้รับน้ำรอบนี้เตรียมรับน้ำกันอย่างล้นหลามค่ะในส่วนของข้อมูลปริมาณฝนสะสมในช่วงสิบสี่วันข้างหน้าค่ะให้ทุกท่านดูจากภาพนี้พื้นที่สีม่วงเข้มถือว่าตกหนักมาก หนึ่งร้อยห้าสิบถึงสองร้อย มิลลิเมตร ส่วนสีม่วงอ่อนค่ะคือตกหนัก สองร้อยถึงสองร้อยห้าสิบ มิลลิเมตรเลยทีเดียวค่ะส่วนสีขาวนั้นตกหนักมากถึงขั้นวิกฤต สองร้อยห้าสิบถึงสามร้อย มิลลิเมตรต้องระวังน้ำท่วมโดยเฉพาะในพื้นที่ของภาคเหนือค่ะภาคเหนือไม่ว่าจะเป็นเชียงรายแม่ฮ่องสอนเชียงใหม่พะเยาน่านลำปางลำพูนแพร่อุตรดิตถ์สุโขทัยตากพิษณุโลกและก็เพชรบูรณ์ค่ะรวมถึงพิจิตรด้วยนั่นเองส่วนในภาคอีสานค่ะให้เฝ้าระวังพื้นที่สีม่วงดังต่อไปนี้ค่ะบึงกาฬหนองคายเลยหนองบัวลำพูอุดรนครพนมสกลนครกาฬสินธุ์มหาสารคามมุกดาหารอำนาจเจริญยโสธรร้อยเอ็ดอุบลราชธานีและในบางพื้นที่ของบุรีรัมย์และจังหวัดสุรินทร์นั่นเองค่ะส่วนในภาคกลางค่ะต้องเฝ้าระวังฝนตกหนักนะคะพื้นที่สีม่วงเข้มสีขาวนั้นนะคะกรุงเทพและปริมณฑลแล้วก็สระบุรีค่ะหากไปดูต่อในพื้นที่ภาคตะวันออกค่ะปริมาณฝนเข้มนะคะปราจีนฉะเชิงเทราชลบุรีระยองจันทบุรีแล้วก็จังหวัดตราดค่ะสำหรับภาคใต้นะคะก็ให้เตรียมรับมือนะคะไม่ว่าจะเป็นในช่วงของบริเวณจังหวัดพื้นที่สีเข้มๆนะคะจังหวัดกระบี่พังงาภูเก็ตระนองนะคะชุมพรในบางพื้นที่ฝั่งที่อยู่ติดทะเลอันดามันนั่นเองค่ะอย่างไรขอให้พี่น้องประชาชนเตรียมรับมือให้พร้อมกันด้วยย้ำอีกครั้งค่ะมรสุมในวันนี้จะเริ่มแรงกว่าเดิมนะคะฝนจะหนักกว่าทุกครั้งที่ผ่านมาตกหนักทุกภาคครอบคลุมทุกจังหวัดตกนานตกแช่และคลิปนี้เราสรุปข้อมูลเปิดรายชื่อค่ะฝนตกหนักสุดมีถึง สี่สิบสาม อำเภอให้ทุกท่านได้เตรียมรับมือแต่ก่อนจะไปรับฟังรายชื่อแต่ละอำเภอนั้นมาฟังประกาศเตือนของกรมอุตุนิยมวิทยาฉบับที่สี่กันก่อนค่ะ จากการคาดการณ์ของกรมอุตุนิยมวิทยาผลกระทบจากมรสุมในวันนี้วันที่ ยี่สิบสาม พฤษภาคม สองพันห้าร้อยสิบแปด จะมีรายชื่อพื้นที่สีแดงที่ต้องเฝ้าระวังเป็นพิเศษดังต่อไปนี้ที่ภาคเหนือค่ะแม่ฮ่องสอนเชียงใหม่เชียงรายลำพูนลำปางพะเยาแพร่อุตรดิตถ์และจังหวัดตากพิษณุโลกพิจิตรและก็เพชรบูรณ์ค่ะส่วนภาคอีสานค่ะให้เฝ้าระวังที่จังหวัดเลยหนองคายบึงกาฬหนองบัวลำพูอุดรธานีสกลนครนครพนมและชัยภูมิส่วนที่ภาคอีสานตอนกลางตอนล่างนะคะก็ที่ขอนแก่นกาฬสินธุ์อุดรมหาสารคามร้อยเอ็ดยโสอำนาจเจริญนครศรีมาบุรีรัมย์สุรินทร์ศรีสะเกษและอุบลราชธานีค่ะส่วนภาคกลางค่ะให้เฝ้าระวังที่จังหวัดนครสวรรค์ลพบุรีสระบุรีพระนครศรีอยุธยากาญจนบุรีรวมถึงกรุงเทพและปริมณฑลค่ะส่วนภาคตะวันออกค่ะระวังทุกจังหวัดเลยนะคะจังหวัดนครนายกปราจีนสระแก้วฉะเชิงเทราชลบุรีระยองจันทบุรีแล้วก็จังหวัดตราดค่ะสุดท้ายที่ภาคใต้ค่ะเฝ้าระวังที่ประจวบคีรีขันธ์ชุมพรสุราษฎร์ธานีนครศรีธรรมราชพัทลุงพังงาภูเก็ตกระบี่ตรังแล้วก็สตูลระนองด้วยค่ะและถ้าทุกท่านอยากทราบว่าบ้านของท่านตกหนักวันไหนให้พิมพ์ชื่อหมู่บ้านตำบลอำเภอมาได้เลยค่ะทีมงานเราจะช่วยดูให้ฟรีสิทธิ์ท่านแรกและต่อจากนี้ไปไปพบกับข้อมูลจากอันดับฝนตกหนักอันดับที่หนึ่งถึงอันดับที่สามบ้านของท่านจะติดอันดับหรือไม่ไปฟังพร้อมๆกันค่ะในวันนี้วันที่ ยี่สิบสาม พฤษภาคม สองพันห้าร้อยสิบแปด นี้มีฝนตกหนักถึง สี่สิบสาม อำเภอค่ะอันดับที่หนึ่งอยู่ที่ภาคตะวันตกและภาคอีสานค่ะฝนตกหนักในช่วงเวลาบ่ายสองจนถึงสี่โมงเย็นปริมาณน้ำฝนสูงสุดที่วัดได้อยู่ที่ สิบสองถึงยี่สิบแปด มิลลิเมตรจุดที่มีฝนตกหนักอันดับที่หนึ่งนี้มีทั้งหมด สิบห้า อำเภอค่ะเริ่มที่ภาคตะวันตกค่ะและตั้งแต่จังหวัดราชบุรีค่ะตกหนักที่สุดที่อำเภอบ้านข่าและอำเภอปากท่อไปดูต่อที่จังหวัดเพชรบุรีค่ะตกหนักสุดที่อำเภอหนองยะปล่องและอำเภอแก่งกระจานยังคงมีฝนกระจายเป็นหย่อมๆนะคะทั่วจังหวัดกาญจนบุรีด้วยและในเวลาเดียวกันค่ะในภาคอีสานค่ะมีฝนตกหนักในอันดับที่หนึ่งที่จังหวัดนครราชสีมาค่ะที่อำเภอคอนบุรีรองลงมาที่อำเภอสูงเนินอำเภอปากช่องและอำเภอเสิงสางค่ะไปดูต่อที่ชัยภูมิค่ะมีฝนตกหนักบริเวณอำเภอหนองบัวแดงอำเภอเกษตรสมบูรณ์อำเภอเทพสถิตอำเภอภักดีชุมพลและอำเภอหนองบัวระเหวค่ะและในภาคเหนือค่ะจังหวัดที่ติดกับชัยภูมิค่ะได้แก่จังหวัดเพชรบูรณ์ค่ะมีฝนตกหนักที่อำเภอเมืองเพชรบูรณ์และตกหนักรองลงมาที่อำเภอชนแดนและอำเภอหนองไผ่ค่ะส่วนอำเภออื่นก็มีฝนตกเล็กน้อยถึงปานกลางค่ะไปดูกันต่อที่อันดับที่สองค่ะอยู่ที่ภาคกลางนะคะมีฝนตกหนักในช่วงเวลาหกโมงเย็นจนถึงสามทุ่มปริมาณน้ำฝนที่วัดได้สูงสุดอยู่ที่ สิบสองถึงยี่สิบสอง มิลลิเมตรค่ะจุดที่มีฝนตกหนักอันดับที่สองนี้มีสิบอำเภอด้วยกันค่ะโดยไล่ตั้งแต่ภาคกลางค่ะมีฝนตกครอบคลุมอยู่หลายจังหวัดเลยทีเดียวค่ะในจังหวัดชัยนาทสิงห์บุรีสระบุรีแล้วก็ลพบุรีค่ะแต่ตกหนักที่สุดนะคะไล่ตั้งแต่จังหวัดสระบุรีค่ะที่อำเภอท่าเรืออำเภอเสาไห้อำเภอบ้านหมอและอำเภอหนองแซงค่ะส่วนลพบุรีค่ะมีฝนตกหนักนะคะที่อำเภอพัฒนานิคมอำเภอโคกสำโรงค่ะอำเภอค่ายบางระจันอำเภอท่าช้างอำเภอเมืองสิงห์บุรี ไปดูต่อที่จังหวัดสุพรรณบุรีค่ะที่อำเภอเดิมบางนางบวชและที่จังหวัดนครสวรรค์ค่ะที่อำเภอตากฟ้านั่นเองค่ะไปดูกันต่อที่อันดับที่สามค่ะมีฝนตกหนักในภาคอีสานและก็ภาคเหนือค่ะตกหนักในช่วงสามทุ่มจนถึงเที่ยงคืนค่ะปริมาณน้ำฝนที่วัดได้สูงสุดอยู่ที่ สิบถึงยี่สิบสอง มิลลิเมตรจุดที่มีฝนตกหนักสุดมีทั้งหมด สิบแปด อำเภอค่ะเริ่มที่ภาคอีสานค่ะภาคอีสานจะมีฝนตกครอบคลุมพื้นที่ส่วนใหญ่นะคะในบุรีรัมย์สุรินทร์ศรีสะเกษอุบลราชธานีอำนาจเจริญยโสธรร้อยเอ็ดมหาสารคามและอุดรค่ะแต่จะมีฝนตกหนักเป็นจุดๆนะคะในจังหวัดบุรีรัมย์ค่ะที่อำเภอเมืองบุรีรัมย์อำเภอลำปลายมาศและอำเภอคูเมืองนั่นเองค่ะส่วนที่นครราชสีมาค่ะจะมีฝนตกหนักที่สุดที่อำเภอพิมายค่ะและที่ศรีสะเกษนะคะมีฝนตกหนักที่อำเภอวังหินแล้วก็กันทรารมส่วนที่ร้อยเอ็ดค่ะมีฝนตกหนักที่สุดที่อำเภอเมืองร้อยเอ็ดและอำเภอโพนทองส่วนกาฬสินธุ์ค่ะตกหนักที่สุดอยู่ที่อำเภอกุฉินารายณ์นะคะซึ่งถือได้ว่าอีสานเนี่ยครอบคลุมอยู่หลายพื้นที่เลยนะคะในภาคอีสานตอนล่างนั่นเองไปดูต่อที่ภาคเหนือนั่นเองนะคะมีฝนตกครอบคลุมพื้นที่ส่วนใหญ่เช่นกันนะคะในจังหวัดสุโขทัยอุตรดิตถ์แพร่ลำปางลำพูนน่านแล้วก็พะเยาค่ะแต่จะมีฝนจุดที่ตกหนักที่สุดนะคะในจังหวัดกำแพงเพชรคืออำเภอพรานกระต่ายอุตรดิตถ์ตกหนักสุดที่อำเภอพิชัยสุโขทัยค่ะตกหนักสุดที่อำเภอคีรีมาศและอำเภอศรีนครเชียงใหม่นะคะตกหนักสุดที่อำเภอหางดงและอำเภอสารภีแม่ฮ่องสอนค่ะตกหนักที่สุดที่อำเภอเมืองแม่ฮ่องสอนจังหวัดแพร่ตกหนักสุดที่อำเภอเด่นชัยและอำเภอสองค่ะจังหวัดที่กล่าวมาก็ถือว่ามีฝนตกกระจายหลายพื้นที่เลยเช่นกันนะคะแต่อำเภอที่กล่าวมาคือตกหนักที่สุดนั่นเองค่ะไปดูกันต่อวันที่ ยี่สิบสี่ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยสิบแปด นี้นะคะมีฝนตกหนักถึง ห้าสิบเก้า อำเภอค่ะอันดับที่หนึ่งอยู่ที่ภาคตะวันตกค่ะตกหนักสุดในช่วงเวลาบ่ายสามจนถึงหนึ่งทุ่มปริมาณน้ำฝนสูงสุดที่วันที่ สิบเอ็ดถึงยี่สิบห้า มิลลิเมตรจุดนี้นะคะจะมีฝนตกหนักถึง สิบหก อำเภอค่ะโดยจะครอบคลุมพื้นที่ส่วนใหญ่นะคะในประจวบคีรีขันธ์เพชรบุรีราชบุรีแล้วก็กาญจนบุรีค่ะจุดที่ตกหนักที่สุดนะคะในจังหวัดประจวบคีรีขันธ์นะคะคืออำเภอสามร้อยยอดและก็อำเภอปราณบุรีค่ะส่วนที่เพชรบุรีค่ะมีฝนตกหนักสุดอยู่ที่อำเภอแก่งกระจานและอำเภอหนองยาปล่องค่ะกาญจนบุรีตกหนักสุดค่ะที่อำเภอเมืองกาญจนบุรีตกหนักรองลงมาที่อำเภอบ่อพลอยอำเภอห้วยกระเจาอำเภอพนมทวนอำเภอไทรโยคอำเภอทองผาภูมิและก็อำเภอศรีสวัสดิ์ค่ะส่วนที่ราชบุรีค่ะตกหนักสุดที่อำเภอบ้านคาอำเภอปากท่ออำเภอจอมบึงอำเภอโพธารามและอำเภอบ้านโป่งค่ะไปดูกันต่อที่อันดับที่สองค่ะตกหนักสุดอยู่ในภาคกลางภาคอีสานภาคเหนือนั่นเองค่ะตกหนักสุดในช่วงหนึ่งทุ่มจนถึงเที่ยงคืนปริมาณน้ำฝนที่วัดได้สูงสุดอยู่ที่ สิบเอ็ดถึงยี่สิบสอง มิลลิเมตรอันดับที่สองนี้มีฝนตกหนักสุดนะคะมีทั้งหมด สี่สิบสาม อำเภอค่ะเริ่มที่ภาคกลางนะคะจะมีฝนตกหนักครอบคลุมในพื้นที่ส่วนใหญ่ของพระนครศรีอยุธยาสุพรรณบุรีอ่างทองลพบุรีสิงห์บุรีชัยนาทนครปฐมนนทบุรีปทุมธานีอุทัยธานีและก็จังหวัดนครสวรรค์ค่ะ จุดที่ตกหนักที่สุดนะคะในภาคกลางเริ่มที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยานะคะตกหนักสุดที่อำเภอผักไห่ค่ะส่วนลพบุรีค่ะตกหนักสุดที่อำเภอชัยบาดาลอำเภอลำสนธิค่ะไปดูต่อที่ภาคอีสานค่ะจะมีฝนตกครอบคลุมพื้นที่ส่วนใหญ่เช่นกันค่ะในจังหวัดนครราชสีมาบุรีรัมย์ชัยภูมิมหาสารคามร้อยเอ็ดยโสธรมุกดาหารกาฬสินธุ์ขอนแก่นนครพนมค่ะสกลนครอุดรหนองบัวลำพูหนองคายและบึงกาฬโดยจะมีฝนตกครอบคลุมระดับเล็กน้อยถึงปานกลางนะคะในจังหวัดดังกล่าวที่กล่าวมาแต่จะมีฝนตกหนักในบางพื้นที่ค่ะในจังหวัดนครราชสีมานะคะที่อำเภอหนองบุญมากอำเภอชุมพวงและบุรีรัมย์ค่ะตกหนักสุดที่อำเภอลำปลายมาศอำเภอคูเมืองอำเภอแคนดงค่ะส่วนกาฬสินธุ์ค่ะตกหนักสุดนะคะที่อำเภอกะละมะไสอำเภอคล้องชัยอำเภอร่องคำและที่มุกดาหารค่ะตกหนักสุดที่อำเภอว่านใหญ่ยโสธรตกหนักสุดที่อำเภอชัยเจริญอำเภอป่าติ้วอำเภอเลิงนกทาจังหวัดอำนาจเจริญตกหนักสุดที่อำเภอหัวตะพานอำเภอเมืองอำนาจเจริญอุบลราชธานีค่ะตกหนักสุดที่อำเภอศรีเมืองใหม่นะคะนครพนมค่ะตกหนักสุดที่อำเภอธาตุพนมและอำเภอนาแกไปต่อที่จังหวัดบึงกาฬค่ะตกหนักสุดที่อำเภอเมืองบึงกาฬและอำเภอปากคาดค่ะในเวลาเดียวกันค่ะไปดูตอนที่ภาคเหนือค่ะมีฝนตกระดับเล็กน้อยถึงปานกลางครอบคลุมพื้นที่ในจังหวัดพิจิตรสุโขทัยพิษณุโลกและก็ลำปางด้วยและมีจุดตกหนักเป็นบางส่วนของจังหวัดกำแพงเพชรนะคะที่อำเภอโกสัมพีนครอำเภอเมืองกำแพงเพชรอำเภอคลองขลุงอำเภอพรานกระต่ายและอำเภอบึงสามัคคีค่ะไปดูตอนที่จังหวัดตากค่ะมีฝนตกหนักนะคะที่อำเภอแม่สอดอำเภอเมืองตากอำเภอบ้านตากและก็อำเภอสามเงาค่ะไปดูตอนที่จังหวัดอุตรดิตถ์ค่ะมีฝนตกหนักที่อำเภอเมืองอุตรดิตถ์อำเภอลับแลอำเภอพิชัยอำเภอตรอนอำเภอทองแสงขันอำเภอท่าปลาอำเภอน้ำปาดไปดูต่อที่จังหวัดเชียงใหม่ค่ะที่อำเภอฮอดอำเภอจอมทองอำเภอหางดงอำเภอเมืองเชียงใหม่และอำเภอสันทรายค่ะขอให้ประชาชนในพื้นที่เสี่ยงภัยระวังอันตรายจากฝนที่เพิ่มขึ้นฝนตกหนักถึงหนักมากและฝนที่ตกสะสมซึ่งอาจทำให้เกิดน้ำท่วมฉับพลันน้ำป่าไหลหลากและดินโคลนถล่มได้โดยเฉพาะพื้นที่ลาดเชิงเขาใกล้ทางน้ำไหลผ่านและพื้นที่ลุ่มควรหลีกเลี่ยงการเดินทางบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองและเส้นทางที่มีปัญหาน้ำท่วมซ้ำซากโดยเฉพาะพื้นที่ลุ่มต่ำซึ่งอาจเกิดน้ำท่วมขังในระยะสั้นได้สำหรับเกษตรกรควรเตรียมรับมือและก็ป้องกันนะคะโดยการปรับปรุงระบบทางระบายน้ำในแปลงเพาะปลูกเพื่อลดผลกระทบและความเสียหายที่อาจเกิดขึ้นกับผลผลิตทางการเกษตรและสัตว์เลี้ยงได้ค่ะสำหรับท่านใดชื่นชอบคลิปของเราฝากทุกท่านกดเม้นต์กดไลค์กดแชร์อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งเอาไว้แจ้งเตือนเวลาลงคลิปใหม่ๆจะได้ไม่พลาดทุกการอัปเดตของเรานั่นเองสำหรับวันนี้ต้องลาและอย่าลืมติดตามกันใหม่ในคลิปหน้าอัปเดตทันเหตุการณ์ที่
จุดจูพยากรณ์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 